ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ปกติไม่ออกมาแก้ตัวแบบนี้นะแต่ไม่ชอบจริง เหนื่อยเว้ย ผมเนี่ย มานั่งอ่านดูคลิป ผมมาไลฟ์แค่2 นาทีนะวันนี้ผมบอกก่อน โอ้ยไม่ใช่กาโตะเว้ย ผมมาไลฟ์แค่2 นาทีนะผมบอกก่อนผมไม่ได้เป็นคนชอบแก้ตัวนะ แต่ผมอ่านแล้วผมรับไม่ได้ เป็นพันคอมเมนต์เลยใครหาว่าผมตอนไปรับอ่ะ แล้วผมไหว้สวย no step by step พวกคุณไม่รู้เหรอ ไหว้สวยกลัวก็แย่แล้ว ฟังดีๆนะ ไปตัดเปรียบเทียบกันได้เลยนะแล้วดูใหม่ ดูการขยับตัวของผมใหม่นี่ โอ้โหแย่แล้ว คนอย่างผม ไหว้สวยพวกคุณคิดอะไรกันอยู่ นี่ นี่ คดีเยอะ เขาเดินมาผมไม่ได้ไหว้ step by step เราสายตาเราไวคุณไม่ตัดเปรียบเทียบกันเลยนี่ ไหว้ก็แย่แล้ว บล็อกเมื่อวานเนี่ยคือ ไม่ได้ไหว้ พอกามินเดินเข้ามา บล็อก คือแบบมือมันต้องพร้อมไม่ใช่โอ้โหเดินไปบล็อกมาทำไง นี่ พอเขาขยับเราเห็นเขาขยับ เขาขยับเท้านี้มาเราก็ต้องขยับถอยพอเราขยับถอยปุ๊บไม่ได้จะไหว้ โอ้โห ไปตัดเปรียบเทียบเลยไม่ได้จะไหว้ผมนี่ step ไวตามความจริงผมทำให้ดู ตึ๊บ เจอปุ๊บ เหมือนจริงนะเหมือนจริงนะ แล้วถ้าเขายังต่อ เข้าใจป่ะ อ่านแล้วรับไม่ได้อ่านแล้วรับไม่ได้ โอ้โห ผมไม่ใช่คนที่จะมาแบบ คุณเห็นสเต็ปขาเขาป่ะ โอ้ย ไม่เห็นเหรอ เนี่ยไม่เห็นเหรอเขาอะ เนี่ยแอนเขาผมอะก็ต้องนี่ดิ คุณคิดภาพถ้าผมไม่ ผมเป็นไงถ้าผมยืนงี้ นู่น อิตาลีปะ โอ้ตาย กี่คดีอะคุณคิดดูคุณคิดดู เขาไม่ได้จะอย่างนี้คุณไม่เห็นมือเขาเหรอ นี่มือเขาอย่างนี้ เขาสืบเท้านี้ออกมาเพื่อที่จะเท้านี้ขึ้นไป ถ้าผมไม่หลบ ยืนอย่างนี้บ้าเปล่าบัก นู่น ถ้าต่อ ต่อ ต่อ โอ้โห โอ้โห คิดอะไรกันอยู่ โอ้เหนื่อยขอสักเพลงหนึ่งก่อนไป ไปไหน ไม่บอกหรอก <laughs> จำไว้ กามิน ไม่ใช่แต่อย่างนี้ ปุ๊บปุ๊บนี่ นี่ หอบแดกเลย เฮ้ย จะเอาแรงที่ไหนมาร้องเพลงวะเนี่ย จำไว้ ไปตัดเปรียบเทียบกันเลย อย่าคิดว่าผมหยอง เลือกเพลงก่อน โอ้ยเหนื่อยว่ะเพื่อน ทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้วะเนี่ย เมื่อคืนก็นอนเร็วฝันดีไม่ใช่เหรอ ทำไมผมเหนื่อยอย่างนี้วะเนี่ย ไปละ ไปไหน โอ้ยหลอนหลอน อยู่ทุกห้อง กามินอะ อยู่ทุกห้อง อิตาลี จีน โรมาเนีย ฝรั่งเศส อยู่ทุกห้อง กาโตทุกที่ อยู่ทุกห้อง โธ่ No I'm back. ใช่ อย่าชมเยอะดิ ชมเยอะเสียงมันทะลุออกมา ผมรู้อ๋อผมรู้ว่าผมหล่อผมรู้ว่าผมหล่อกับแบบผมร้องเพลงเพราะแต่พอพวกคุณชมกันเยอะเกินอ่ะ เสียงมันทะลุออกมา
กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ